ปากหวานลูกคนนี้นี่โตแบบนี้ก็ยังอ้อนอีกนะเดี๋ยวเอาอะไรแม่มีเวลา1
ย
นาทีจะเอาอะไรรีบบอกมา
แม่อะ
สรุปไม่เอา
เอาครับผมกางเกง2ตัวเสื้อ2ตัวกระเป๋า1ใบชุด home theater คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่แล้วก็ทีวีจอยักษ์ๆเลยนะแม่แล้วก็บ้านพร้อมที่ดิน1หลังครับผม
โอเคกางเกง2ตัวนะ
เฮ้ยแม่ ของไปตั้งยาวอ่ะทำไมเหลือแค่อันเดียวอ่ะ
เอาก็ความจำแม่สั้นน่ะจะให้จำประโยคอะไรยาวๆเอาแล้วไม่เอาหนึ่งสอง
ขอบคุณครับแม่รักแม่สุดเลย
เรานี่มันจริงๆเลยนะนี่ถ้าแม่ไม่อยู่จะทำยังไง
แม่ว่าไงนะครับ
ถ้าแม่ไม่อยู่อ่ะอยู่คนเดียวได้ไหมการ
แม่ แม่อย่าทิ้งผมไปนะแม่แม่ต้องไม่ตายแล้วแม่อย่าแม่
แม่จะทำอะไรนะ แกตายไม่ได้นะแกตายแล้วแกจะมาเป็นคู่กันกันนะพี่มึงนะ
ว้ายหยุดทั้งคู่เลย ฉันยังไม่ตาย
เอ้า นายบอกว่าแม่จะไม่อยู่แล้วไง
แม่ไม่อยู่ไม่ได้หมายถึงแม่กำลังจะตายแม่แค่ออกไปเปิดธุรกิจใหม่คืนอยู่มีร้านนี้ร้านเดียวตายแน่ๆเลย
โอ้แม่ก็ไม่บอกตั้งแต่แรกได้แป้วหมดแล้วเนี่ย ว่าแต่ว่า เจ๊เกียวมาแต่เช้ามีอะไรเหรอครับ
จะมาชวนไปทำบุญอ่ะลูกนี้เนี่ยเป็นเจ้าภาพ
อู้
ผ้าป่า
ใจบุญ
วัดต่างจังหวัด
อ๋อ
ไปด้วยกันไหมล่ะ
พรุ่งนี้มีในเช้าครับผม
อ้าว ถ้าฉันไปแล้วใครจะดูร้านล่ะ
อ้าวก็จ้างฉันไง
ก็ดีเหมือนกันนะฉันจ้างแกมาเฝ้าร้านฉันก็ได้ไปทำบุญได้ เฮ้ แกมาชวนฉันแล้วแกดันไม่ไปซะเองจะบ้าเหรอ
เรื่องเงินเรื่องทองมันเข้าใครออกใครเหรอฮะไอ้เพน แกก็รู้อยู่
พี่เพนมีอะไรหวานๆมากินหน่อยไหมอ่ะให้มันสดชื่นหน่อยอะจ้ะ
อากาศไปดูอะไรหวานๆให้นารินเขาหน่อยปะ
หวานๆได้เลยครับ นี่ครับ
อุ้ยหวานชื่นใจ
ว้ายตายแล้วลูกเอ้ยนี่พ่อคุณถ้ากินเข้าไปเนี่ยนะคงไม่ได้แค่เบาหวานถามหามันคงขึ้นเข้าไปเบ้าตานี่เลย
ล้อเล่นครับผม
เอาอย่างอื่นสิลูกเอาอย่างอื่น
อันนี้ดีกว่าครับนี่ดีกว่าครับนี่น้ำมะพร้าวสดๆเลยฮะ
โอ้ยเหรอเหรอจ้ะจ้ะโอเคเขายังชั่วหน่อยลูกขอบใจนะ
ยินดีครับ
เอา
น้องลินจ๊ะ
คะ
ว่าแต่ว่าทำไมมาเรียกหาน้ำตาลตั้งแต่เช้าเลยจ๊ะทำไมใช้สมองเยอะเหรอคะไอ้เหมือนนกไอ้นี่เลยขาดน้ำตาลอะ
ฮัมมิ่งเบิร์ด เปรียบเทียบซะคลาสสิกสินะจ๊ะ คือจริงๆไม่ใช่อะไรหรอกคือฉัน มันง่วงอ่ะมันไม่ได้นอนมาหลายวันแล้วอ่ะมันคิดงานไม่ออกอ่ะจ้ะก็เลยรู้สึกว่าถ้าได้อะไรหวานๆมันน่าจะทำให้มันโลดแล่นนิดนึง
อุ้ยนี่ก็แสดงว่ามีปัญหาอยู่สิคะ
ก็นิดหน่อยอะจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไปทำบุญกับเจ๊ ความรู้สึกมันจะได้สดชื่น มันจะได้มีอะไรกระชุ่มกระชวยในร่างกายบ้าง วัดนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก
จริงเหรอเจ๊
จริง เพื่อนพี่เนี่ยนะ ไปขอนะอยากได้แฟน มันเหงา กลับมานะหายเหงาเลยอะ
ได้แฟนเลยเหรอ
น้ำท่วมบ้านกลับมาวิทน้ำทั้งวันเลยเห็นไหมศักดิ์สิทธิ์มากเลยเห็นไหมฮะ
จะดีเหรอเจ๊
ดี นี่เจ๊ก็ไม่กล้าขอเพราะศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นเดี๋ยวเจ๊ไม่กล้าขอเรื่องแฟนเดี๋ยวหายเหงา
สวัสดีครับแม่
สวัสดี
แม่ครับแจ๊บจะมาขอซื้อพริกไทยขวดหนึ่งครับ
หยิบเอา
อ๋อหยิบ เฮ้ย แม่ครับนี่ร้านแม่รับสมัครงานด้วยเหรอครับ งั้นให้แจ๊บเนี่ยสมัครอยู่ที่นี่ได้ไหมครับ
ได้แกผ่านอะไรมาล่ะ
เมื่อเช้านะครับแจ๊บออกจากบ้านผ่านเสาไฟฟ้ามา12ต้น ผ่านหมามาเดเมียนกำลังนั่งอึอยู่ผ่านร้านเจ๊เกียวแล้วก็เลี้ยวมาหาแม่เนี่ยแหละครับ
ดีนะแกผ่านมาเยอะดีเอ้ยไอ้แจ๊ค แกกวนฉันเหรอฮะฉันหมายถึงแกมีประสบการณ์ผ่านงานอะไรมาบ้าง
อ้าวขับมอเตอร์ไซค์ผ่านทุกซอกทุกซอยเลยครับ
โอ้ ถ้าอย่างนั้นแกก็ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านออกจากร้านฉันไปเลยปะ
ไม่รับแจ๊บเหรอแม่
ไม่รับ
โอ้ยเซ็งเลยไปตามหาโปเกมอนต่อดีกว่า
ไปลงน้ำไปเลย
อ้าว
โอ้หนูพัดจ๋า
ป้าเพนคะ พี่การอยู่ไหมคะ จะเอาข้าวต้มกุ้งมาฝากอะค่ะ
ไม่เป็นไรฝากไว้นี่ก็ได้นะเดี๋ยวน้าจัดการ
เอ้ย ไม่ได้ค่ะ คือแม่หนูตั้งใจทำมาให้ค่ะ ต้องให้เห็นว่าพี่การเขากินจริงๆแม่เขาจะได้แบบสบายใจอะค่ะ
อ๋อได้เพื่อความสบายใจนะ
ค่ะ
การหนูพัดมาลูก
คิดถึงเขาดีเลยมาหาแต่เช้าเลย
แม่ฉันเอาข้าวต้มกุ้งมาฝากอะเห็นว่าบ่นว่าอยากกินนักกินหนาไม่ใช่เหรอ
งั้นฝากของคุณนลินด้วยนะบอกว่าทั้งสวยทั้งใจดีอีก
ใช่สิ ฉันไม่สวยไม่ใจดีเหมือนแม่ฉันนี่
ทำไมอ่ะ
ป้าไม่ได้อะไรเอ้ยกินเลยกินเลย กินเลย
อืม อืมหอมจังเลยอ่ะ
ข้าวต้มหอมใช่ไหม
อ้าวกินพัดแหละ
กินไปสิ
กินก็ได้ อืม
ทำไมไม่กินอ่ะ
กินด้วยกันไหม
ไม่กินกินเลย อร่อยสิท่าหน้าตานี่ท่าทางจะโดนใจ
อืม อร่อยมากเลยอ่ะโดนสุดๆเลยอ่ะโอ้โห
เหรอ นี่ล้อเล่นปะเนี่ย
ล้อเล่นอะไรอร่อยขนาดเนี้ยขอเพิ่มได้เปล่า
เอ้ย
อืม
จะเหลือถึงแม่ไหม
อร่อยมาก
ละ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 
แม่
ละละละ
เฮ้ย นี่มันข้าวต้มอร่อยว่ะแล้วข้าวต้มที่ใส่ยาพิษแล้วมันอยู่ที่ไหนเนี่ย
อืม
ช่วยด่วน
อ๋อเจ๊กี้
ฮะ
โอ้ยเจ๊เกียวเป็นไรอ่ะ
เจ๊เกียวเป็นไร โอ๊ยตายแล้ว
โอ้ยเจ๊โอ้
เกิดอะไรขึ้น ฮะ
ไม่รู้ใครเอาข้าวต้มไปทำบุญ กินกันท้องเสียหมดเลย
แล้ว
คนขับหมดแรงลงข้างทางเจ็บทั้งคนทั้งพาเลยตอนเนี้ย
อ้าว แล้วเจ๊เกียวล่ะ
เจ๊บุญหนัก เจ๊ก็เลยรอดมา แต่ว่าท้องเจ๊ยังเสียอยู่ช่วยหน่อย
อะไรเกิดขึ้น
เอาเจ๊อะไรจะไปไหน
จะขอเข้าห้องน้ำหน่อย
ไม่ไหวแล้วโอ้ยเหม็นเหลือเกิน
ห้องน้ำเดี๋ยวผมพาไปเจ๊มาดิ
โอ้เจ๊ไม่ไหวแล้วโอ้ลาดลงเลยลูกลาดลง
โอ้ตาย การ นั่งนิ่งๆเลยนะไม่ต้องขยุก